แต่ว่าทางการไทยก็ยังคงเตรียมแผนที่จะอพยพคนไทยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้รอตามข่าวว่าเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยทั้งสองประเทศหยุดยิงกันอย่างจริงจังแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะฮะไปดูชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยครับท่านผู้ชมฮะผู้บัญชาการทหารบกท่านลงพื้นที่ไป2วันต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชมกำหนดการนะฮะก็คือตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็มีเมื่อวานอีกวันนะครับอย่างวันจันทร์เนี่ยท่านไปที่ปราสาทตาควาย
ค่ะ ค่ะ
กับปราสาทตาเมืองธมแต่เมื่อวานฮะท่านไปเยี่ยมกำลังพลถึงฐานที่อยู่ติดกับชายแดนเลยนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเมื่อวานฮะท่านไปพร้อมกับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2และยังมีผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพลตรีสมภพพาลเวศนะฮะ ยังคงปฏิบัติภารกิจตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารีต่อเนื่องเลยฮะ จุดที่ท่านผบ.ทบ.ไปท่านไปเยี่ยมฐานปฏิบัติการช่องอานม้าที่น้ำยืนอุบลราชธานีนะครับท่านก็ไปติดตามสถานการณ์ไปดูความเป็นอยู่ของกำลังพลนะฮะท่านก็ให้กำลังใจมีของไปมอบบำรุงขวัญด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันฮะทุกหน่วยในกองกำลังสุรนารีเนี่ยตามรายงานก็บอกว่าเตรียมความพร้อมสูงสุดนะฮะให้สามารถรองรับต่อสถานการณ์ความขัดแย้งอันนี้ตามแผนเผชิญเหตุเลยที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้ซักซ้อมมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการทางทหารการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เตรียมความพร้อมในกรณีหากต้องใช้กำลังทหารในการปกป้องอธิปไตยนะครับ